สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับสู่ผู้สุคนครับผู้ติดตามทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์และก็ผู้ติดตามช่องทาง YouTube นนท์ นนทวัฒน์ ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ นครสวรรค์นะครับผมพี่น้องครับผม งานบวชแบบยิ่งใหญ่อลังการ ยิ่งใหญ่อีหลี เบิ่งรถเบิ่งไฟ จะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างใน แต่ว่าตอนนี้เบิ่งหน้างานก่อน เบิ่งไฟก่อน ครับ ไฟติดมาแต่พู้น <laughs> ไกลครับไกล แล้วก็ ไฟติดมาแต่พู้น แล้วก็ฝั่งพู้นก็ติดมาแต่พู้น ตอนนี้พาย่างเบิ่งร้านค้าก่อนนะครับพี่น้องครับ เดินชมร้านค้าก่อนนะครับ เรามาเจอนางเอกที่เป็นดราม่าอยู่ตอนนี้นะครับผม
ไม่
ไม่อะไร
อะไรดราม่าอะไรไม่รู้
จะดราม่าอะไร พูดเดินนี่ก็สิมีแต่ทีมงานนะครับ ตอนนี้เรา พี่น้องครับ ออนซอนเขาเจ้า เรือนหลังบักใหญ่ เป็นเรือนตำรวจเลย โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะพาย่างเข้าไปในงาน อันนี้ทางเข้าเพิ่นเราจะบ่เข้าไปนะครับ เราสิเข้าไปทางหลังนะครับ เราจะเข้าไปข้างหลัง ปองสิเราเข้าปองพะนะ น่าจะเป็นงานบวชภายในงานบวชส่วนตัว มาเฉพาะคนที่ เชิญมานะครับพี่น้องครับ อันนี้รถหัวหน้า เราจะเดินเข้ามานะครับ อันนี้ครัวนะครับ วันนี้มีแม่ๆมาจากกทม เยอะครับพี่น้องครับ หลายแฮง ขอบคุณด้วยนะครับ แม่ๆหลายผู้หลายคน ตอนนี้แขกก็มาแบบเต็มแล้ว แต่ว่าเราสิเล่นพู้นล่ะ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มพู้นล่ะพี่น้อง อันนี้ หน้าเวทีนะครับพี่น้อง เรียบร้อยหมดแล้ว ไฟนู่นนั่นนี่เหลือแต่ ระบบ ไฟนิดหน่อยนะครับพี่น้องครับ ก็สิแล้วอันนี้เนี่ยเป็นนาค ผู้บวช เป็นนาคอยู่ตอนนี้ครับ เบิ่งเรือนเขาเจ้าพี่น้อง ออนซอนเนาะ ไฟว่าซั้น เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกอย่างหนึ่ง แบบอลังการอีหลี เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวสิอันนี้ สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้จัดการด้วยนะครับ ถ่ายวิดีโออยู่ เราสิพามาเบิ่ง โอ้ย นางเอกเราแต่อาบน้ำ อาบน้ำแล้วบ่ <laughs>
เอ้า
อาบน้ำแล้วบ่อาบน้ำแล้วบ่ ดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นหรือยังป่วยนะ ถามตัวเองแหละ นี่สิพามาเบิ่งนี่ พลุแบบหลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ยังมีข้างล่างอีก บ่แม่นมีแต่ส่ำนี้เดะ เออ เบิ่งติล่ะ ยิ่งใหญ่อลังการ คักแรง พลุแบบหลายแรง สิพาพี่น้องมาถ่ายพลุพร้อม สิพามาดูหลังเวทีนะครับ หมุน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  อ้าว มาเจอแม่
บอลแม็กแป้งเมฆเอ็มหาคน
สวัสดีครับ สวัสดีแม่ทามครับสวัสดีแม่วิไลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ้า
เอ้า
นี่ไง
มันมีจับสลากอีกเด้มื้อนี้
ไม่ให้
จับสลากจักอันห้าอัน
หาซื้อมาเฉพาะหาคน
แต่ว่าก็ห้าคน โอ้ อันนี้เป็นของขวัญปลอบใจสำหรับคนที่ไม่ได้นะครับ
อันนี้ ของอันไหนวะ อันนี้ของแม่ อันนี้ของทีมกทม
โอ้ เราน่าสิบ่ได้เนาะ เราจั่งได้มาเที่ยวอีก
เอาขึ้นเขาที่ละ
คือจั่งซั้นเนาะ
เอาทีม
คืนมันก็สิบ่เอาติล่ะมันใช้แล้วแหมแม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นข้างหลังนะครับ ข้างหลังเวที ทีมคนเราก็เฮ็ด คือเก่าอาจารย์ดนตรี ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อุ๊ย เดี๋ยวจะพา บ่เห็น เดี๋ยวจะพาขึ้นไปบนเวที วันนี้ขึ้นไปทางใหญ่สูงสูงเลย ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตโอนอัวนะครับ 1 วันนะครับ งานยิ่งใหญ่อลังการ ค่าจัดงานนี่อาจสิเบิด บ่อาจดอกเบิดหลายแล้วล่ะ ค่าหมอลำอีกนะครับ เป็นทีมงานนะครับ ทีมงานของพี่เบสอีสานลำซิ่งนะครับ มาจากกทมพี่น้อง ร้านอีสานลำซิ่ง แถวๆเตาปูนนะครับ ร้านที่เราเคยไปเล่นนั่นล่ะ อีสานลำซิ่งนะครับกทม ใจเย็นเด้อ ขอลงก่อนคือเป็นสั่นๆจั่งใดบุ ขึ้นสูงโพด อันนี้แม่ๆมาจากกทมนะครับ เดินทางมาหาหัวหน้านะครับ แล้วเราจะไปครัวสุดท้าย ไปหาเบิ่งว่าได้หยังกิน อ๋อ ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวนะครับตอนนี้ ห้องน้ำก็มีสองห้องพี่น้องเอ้ย ได้อะไรกินนะ โอ้ วันนี้ได้หมู
ซอยจุค่ะอยากก็กำไปเลยค่ะ
หมูดิบนะ <laughs> วันนี้ได้หมูดิบ
ซอยจุค่ะ อยากก็กำไปเลยค่ะกำไผ่กำมันเลยค่ะ
จั่งซั้นเนาะ <laughs> อันนี้ผัดหน่อไม้
วันนี้มีผัดหน่อไม้ค่ะ กับแกงเห็ด อันนี้ซอยจุค่ะ
โอ้ซอยจุก็มีมื้อนี้โอ้บ่ธรรมดาพี่น้อง
<laughs> ข้าวเหนียวบ่มื้อนี้
ไม่ทั้งเหนียวทั้งเจ้าค่ะลูก
อ๋อ อันนี้แม่ยุนะครับจากกทม อันนี้ครัวพระเอกแบงค์ โอเคนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยว คลิปนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง เราจะไปหาแนวกินก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวมีอิหยังให้ถ่ายก็สิถ่ายลงเรื่อยๆครับพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผู้ใดบ่ติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำแหน่นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้เราเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว สวัสดีครับ